ทุกคนวันนี้เราก็จะมาแอบถ่ายน้องเคนกันนะคะลืม <laughs> ขำอ่ะ เฮ้ยอะไรอะคลิปอะไรอะ <laughs> แคนคลิปนี้โคตรขำเลยอะ เอ้ยสนุกปะเธออยู่ตรงนั้นอะพี่เห็นนะ เล่นอะไรอยู่คนเดียวอะ <laughs> เอาเหมือนเนสโกะเลยแคนมันเนสโกะเลยอะ ไปอยู่ในกล่องไหม นะไปอยู่ในกล่องไหม มาใกล้ๆไหม มาใกล้ๆมา มาใกล้ๆไหมแคนมาใกล้ๆมาใกล้ๆ สวัสดี เปิดรายการก่อน สวัสดีค่ะทุกคนเร็วๆเปิดรายการเร็วๆแคนมาเปิดรายการ เปิดรายการเร็ว
เราจะมา
ไม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในช่อง PIN Channel 1 2 3
สวัสดีครับคุณผู้คนวันนี้เราอยู่ในช่อง
PIN Channel
PIN Channel
เย้
เย้
ตอนนี้
เราจะมานิ่งสวนสนุกกันตรงนี้กัน
พุ่ง จุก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 พุ่ง อ่ะไปไหนอีก อ่ะเล่นให้ดูเล่นให้ดู หนึ่งตีลังกาลงมาเลย ตีลังกาเลย หนึ่งสองสามเอือ <laughs> ตีลังกาเป็นปะเนี่ย อ่ะเอาใหม่ค่ะ จึ๊บปึ๊บอึ๊บอ่ะ เย่ เดี๋ยวแค่จะโชว์อะไรอีก วิ่ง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  อันนี้คือที่นอนเรา วิ่ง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  ตีลังกาเลยแคน โอเค อ่ะทุกคนตอนนี้เราก็ขอปิดคลิปแล้วนะคะ บ๊ายบาย เย่ จบด้วยหน้าน้องแคนมา
ไหนมาดูหน่อย
ยัง มาตรงนี้ก่อน มายืนตรงนี้ อ่ะ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย